สวัสดีครับ เจ้าเอฟนะครับ วันนี้พาประชาชนพระราชาทุกคนมาดูจุดที่จะสร้างโรงคลอดช้างของเรานะครับโรงคลอดช้างประชาชนของพระราชาครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าพื้นที่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองตามกันเข้ามาครับโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ ที่เตรียมสำหรับทำโรงคลอดช้างนะครับ ที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการสร้างโรงคลอดช้างนี้นะครับ ชื่อว่าประชาชนของพระราชานะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงของเรานะฮะ แล้วก็ความฝันเรากำลังจะเป็นจริงครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเร่งในการหาทุนนะครับ เร่งในการทำเสื้อขึ้นมาขายเพื่อหารายได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรามีพันธมิตรจากหลาย ๆ กลุ่มเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเราจะอัปเดตรายละเอียดต่อไปนะครับ อยากให้ทุกคนได้ได้เห็นกันนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ